いつかきっと全部手に入れる。私はそう欲張りなアイドル。等身大でみんなのことちゃんと愛したいから今日も。
สวัสดีครับคุณครับวันนี้พักจากการรีวิวหนังภาพยนตร์มารีวิวอนิเมะกันก่อนนะครับแน่นอนนะครับ จะเป็นอนิเมะเรื่องไหนไปไม่ได้เลยนะครับอนิเมะเรื่องนี้ น่าจะมาแรงที่สุดในปีนี้แล้วหรือเปล่าวะเอาเป็นว่ามันเป็นอนิเมะใหม่แล้วกันที่ดังมากๆแล้วก็มาแรงในช่วงตอนนี้แล้วกันเรียกว่าอย่างนี้ก็คงไม่ผิดอะไรเนาะดังทั้งตัวของอนิเมะแล้วก็ตัวเพลงก็ดังมากๆเพลงเป็นไม่แน่ใจว่า200ล้านวิวแล้วป่ะจำไม่ได้ขออภัยนะครับถือว่าเยอะมากๆอ่ะแบบมาตรฐานสากลเลยอ่ะมันก็ดังทั่วติดหูจริงๆคือเพลงก็ดีจริงๆนะผมก็ติดจนฟังอยู่ทุกวันเนี้ยแล้วก็แม้กระทั่งรายการ The Masked Singer หน้ากากไซบีเรียน ซึ่งความจริงก็คือโจลิน 4EVE นั่นแหละ เขาก็เอาไปร้องในรายการ The Masked Singer ด้วยนะ1ล้านวิวเลยนะก็แน่นอนนะครับเรากำลังพูดถึงอนิเมะเรื่อง Oshi no ko เกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับต้องบอกว่าตอนแรกมาเป็นคล้ายๆ The Movie ก็ว่าได้นะที่ญี่ปุ่นเขาฉายเข้าโรงด้วยซ้ำนะยาวชั่วโมง20กว่าเลยแต่ว่าในไทยเราก็ไม่ได้เข้าโรงก็ฉายลงสตรีมมิ่งNetflix หรือว่า iQIYI Bilibili ใครจะดูช่องทางไหนก็ว่าไปนะครับซึ่งผมก็รับชมทาง Netflix ในตอนแรกแล้วก็ต้องบอกว่าที่ผมดูเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยผมแค่เห็นในโซเชียลนั่นแหละว่าเรื่องนี้มาแรงผมก็ เจอรูปเป็นไอเนี่ยแหละซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้จักนะก็เลี้ยง อาควากับรูบี้เป็นลูกแฝดผมเห็นเด็กน่ารักดีไง แล้วก็ตัวแม่เด็กก็ ดูยังเด็กอยู่เลยอ่ะดูสวยน่ารักผมก็เลยสนใจ เรื่องนี้แล้วเขาก็แปะวาร์ปไว้ให้ชื่อแบบชื่อเรื่องให้โอเคผมก็เลยเข้าไปดูเลยชั่วโมง20นาทีผมก็นั่งดูไปเดี๋ยวนั้นเลยติดใจมากเป็นเรื่องราวของไอดอลคนหนึ่งซึ่งสรุปแล้วก็เด็กจริงๆนั่นแหละเด็กมากๆเป็นไอดอลอ่ะต้องบอกว่าผมเคยเป็นโอตะ BNK มาด้วยถ้าใครติดตามช่อง The Funny มานาน 2-3 ปีที่แล้วผมยังทำคลิป reaction BNK อยู่เลยหลังๆก็เลิกติดตามไปสักพักและไม่ได้ตามวงอ่ะ มานานอยู่พอสมควร แต่ผมเคยเป็นโอตะแบบคลั่งไคล้บ้าจริงไปงานไปทุกงานไปงานจับมือตลอดผมเข้าใจบรรยากาศพวกนี้เลยพอผมมาดูเรื่องนี้นึกถึง บรรยากาศพวกนั้นกลับมาเลยอะตอนสมัยที่ผมตามติด BNK อะ มีการยิงมิกซ์แบบ เนี่ยแท่งไฟแล้วก็แบบว่าเอ้ยแบบโหโอตาแหกปากไววากันผมนึกถึงตัวเองเลยอะ <laughs> ว่าผมเคยแบบทำอะไรแบบนั้นอะวงไอดอลมันทำให้ผมพอดูเรื่องนี้ชวนให้ผมนึกถึง ตอนดู BNK จริงๆนะครับนั่นแหละก็อายุแค่16เองแต่ว่า ก็ดันไป ซึ่งตัวผู้ชายก็ไม่เปิดเผยนะว่าเป็นใครพ่อเด็ก ไปมีลูกท้องแต่อายุ16อ่ะโอ้โหมันก็เด็กมากนะแล้วก็เริ่มเรื่องมาจริงๆมันเป็นเรื่องราวของผู้ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นหมอชื่อว่าโกโร่ ก็เป็นโอตะเลยนี่แหละโอตะของไอแล้วก็เขาโอชิไอเนี่ยเพราะว่าคนไข้ของเขาคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงที่เป็นมะเร็งที่ชื่อว่าซารินะในเรื่องไม่แน่ใจนะว่าเปิดเผย พูดหรือเปล่าว่า เป็นมะเร็งก็อาจน่าจะไม่ได้เอ่ยว่าเป็นมะเร็งนะแต่ว่าโอ้ยใครเห็นก็รู้อยู่แล้วว่าหัวโล้นแบบนั้นก็มะเร็งแหละจะอะไรได้ <laughs> แล้วก็เสียชีวิตด้วยในที่สุด ก็ตายไปก่อนเหตุการณ์ปัจจุบันนานแล้วตอนนั้นอายุ12เองด้วยซ้ำมั้งจำไม่ผิดนะ ใช่นั่นแหละก็เป็นคนที่ทำให้ คุณหมอโกโร่เนี่ย ติดตามวงไอดอลบีโคมาจิก็เป็นไอที่เป็นดาวเด่นของวงนี้แล้วก็คลั่งรักไอมากๆซึ่งสุดท้ายตอนที่จะทำคลอดไอเนี่ย ก็โดนฆาตกรรมมีคนตามมามีแฟนคลับ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาว่าไอเนี่ยไอเวนเนี่ยมันไปรู้ได้ยังไง เกี่ยวกับเรื่องของไอก็ไม่รู้นะ ก็มาตามติดมาตามถามหลอกถามข้อมูลจากหมออ่ะซึ่งก็วิ่งตามไปสุดท้ายโดนฟาดหัวตกหน้าผาตายโอ้โห อนาถมาก สุดท้ายมาเกิดใหม่ ก็คืออาควา โฮชิโนะอาควา เกิดใหม่เป็นลูกแฝดซึ่งอีกคนหนึ่งโฮชิโนะรูบี้เป็นแฝดหญิงก็คือตัวของซารินะนี่แหละเด็กผู้หญิงที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ก็มาเกิดพร้อมกันกลายเป็นว่ามันเป็นพี่น้องกันในชาตินี้ ซึ่ง ไม่ได้มาเกิดเฉยๆก็ จำความของชาติที่แล้วได้ด้วยเป็นตัวของตัวเองเลยตามชื่อเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเป็นเรื่องอะไรที่แบบค่อนข้างจะมีความเหนือธรรมชาติอยู่ใส่มานิดหน่อยเฉพาะเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าวงบีโคมาจิก็เป็นอยู่เขาเรียกว่าไงอยู่ในเครือของแบบบริษัท อิจิโกะโปรดักชั่นก็จะมีประธานบริษัทมาด้วยแต่ผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรเอาเป็นว่านามสกุลแล้วกันไซโตะผมจำได้แค่เมียเขาเป็นภรรยาก็มีบทบาทโผล่มาเพื่อให้ช่วยมาดูแล ไอรูบี้อาความาดูแลรูบี้อาควานั่นแหละเอาจริงๆหลักๆดูแลเด็กๆทารกทั้งสองไซโตะมิยาโกะถูกใจผมมากเลยคนนี้สวยมากแล้วก็ เบิ่มๆเลย <laughs> แล้วก็จริงๆตอนแรกมาก็ทำเหมือนจะออกแนวร้ายๆนะจะขายเรื่องที่ไอมีลูกจะขายไอดอลมีลูกแล้วก็ไปประจานแต่อาควารูบี้ในฐานะที่เป็นเด็กพิเศษใช่ไหมเป็นเด็กอัจฉริยะไม่ได้อย่างนั้นหรอกต้องบอกว่ามันเป็นแค่มันแค่จำความชาติที่แล้วได้ ก็ฟังรู้เรื่องแน่นอนแล้วเด็กทารกไม่ธรรมดาก็เลยจัดการแก้ไขเรื่องนี้ไปก็พูด ไปเลยเด็กทารกไหนมันจะพูดได้ใช่ไหมล่ะเพิ่งเกิดมาเอง ก็ตกใจ <laughs> นึกว่าแบบว่าเป็นลูกเทวดามาเนี้ยโกหกมาว่าเป็นเทพประมาณนั้นแหละก็ทำให้เปลี่ยนใจไซโตะมิยาโกะซึ่งต่อมาคุณมิยาโกะนี่ก็กลายไปก็เป็นคนดีเลยก็เป็นตัวละครเด่นคนหนึ่งมีบทบาทสำคัญคนหนึ่งที่ ก็เลี้ยงอาควากับรูบี้มาแต่เด็กแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ขอบอกก่อนนะผมโดน spoil มาก่อนที่จะ รับชมนะจะเรียกว่า spoil ตรงๆก็ไม่ได้เพราะว่าผมก็โดน spoil แบบอ้อมๆแล้วกันมันไม่ได้ spoil แบบโดยตรงขนาดนั้นเพียงแค่ว่าผมเดาได้เองแล้วก็ผมไม่ได้ตั้งใจจะโดน spoil บางทีอ่ะหลายคนอาจจะเคยเป็นนะก็อาจจะเข้าใจอารมณ์นะบางทีเราเลื่อนใน Facebook หรือว่าอะไรก็ตามอย่างเงี้ยใช่ไหมเราไม่ได้ตั้งใจอ่านหรอกเราแค่เผลอไปเห็นแล้วแต่เราก็ไม่ได้อ่านหมดเราแค่คร่าวๆไงเราก็รีบปัดหนีแล้วเอาว่าไปแต่มันไม่ทันแล้วไงเราดูไปแล้วอะไรประมาณนี้เราได้เห็นไปแล้วน่าจะเข้าใจอารมณ์ถ้าใครเคยเจอเหมือนกัน นะครับใช่ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้รู้แล้วว่าเรื่องนี้เขาพูดกันว่าตับพังแล้วมันเป็นรูปไออ่ะผมก็เลยเดาได้ว่าเอ้ยแม่เด็กตายเหรอหรือว่าอะไรซึ่งสุดท้ายก็จริงๆด้วยอ่ะไอแฟนคลับคนเดียวกับที่ฆ่าคุณหมอโกโร่โหตามมายันจนถึงตอนนี้เลยซึ่งตอนนี้อาควากับรูบี้3 ขวบแล้วนะไอก็จะอายุ19แล้วก็คืออายุ19แล้ว นั่นแหละก็มาเคาะหน้าห้องดอกไม้มาให้แล้วก็ มีดปักเลย ช็อตมากๆแล้วก็ผมเป็นฉากที่ เศร้ามากๆใครหลายคน รวมถึงผมด้วยผม ก็คือหนึ่งในคนที่ ร้องไห้เลยอะตอนที่ดู ตอนนั้นมันก็ทำซึ้งเลยจริงๆอะแล้วแบบตายต่อหน้าลูกด้วยอะอควากับรูบี้ก็มาเห็นเชื่อว่าไอตัวละครโอตะตัวนั้นที่เป็นคนฆ่าหลายคนน่าจะเกลียดเข้าใส่รวมถึงผมด้วยแน่นอนอยู่แล้วแหละเราต้องแค้นอยู่แล้ว <laughs> แต่ต่อมามันก็ฆ่าตัวตายไปแล้วนะโดดตึกฆ่าตัวตายไปก็ประมาณนี้นะครับตอนแรกออกแนว The Movie แล้วกันเพราะว่ายาวชั่วโมงเกือบชั่วโมงครึ่งอะนะก็เป็นตอนของโฮชิโนะไอล้วนๆที่มีลูกอีก2คนเป็นอาควากับรูบี้ลูกแฝดก็หลังจากจบเรื่องนั้นก็ประมาณนี้กันสรุปรวมๆเริ่มตอนที่2ก็เป็นซีรีส์ปกติและยาวแค่20นาที22 23นาทีหลักๆก็จะเป็นเริ่มเรื่องใหม่เป็นเรื่องของระหว่างอาควากับรูบี้และเรื่องของลูกอาควานี่ก็ จะแก้แค้นอย่างเดียวเลย นะครับเป็นการออกแนวแก้แค้นมากกว่าส่วนรูบี้นี่ไม่ได้รู้เห็นอะไรกับที่อาควาทำเลยนะไม่รับรู้อะไรเลยก็แค่ใช้ชีวิต ไปปกติแล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองที่อยากจะเป็นไอดอล เหมือนกับ ไอก็คือแม่ของเขาเขาก็แค่พยายามไปสมัครออดิชั่นแล้วอาควาก็มีฝีมือในการแสดงด้วยต้องบอกว่างี้ก็มีแบบไปอยู่กับทำงานกับผู้กำกับคนนึงก็ถูกใจอยู่ไปยาวยันโตเลยยันขึ้นม.ปลายก็ต้องบอกว่าตอนที่2มาก็คือจะข้าม skip เวลาไป โฮชิโนะรูบี้กับอาควาเนี่ยโตอยู่มัธยมปลายแล้วนะก็อายุ16ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือขึ้นม.4 นั่นแหละแล้วก็ไอประธานบริษัทอะ หายไปเฉยเลยนะครับซึ่งไม่ได้กล่าวถึงด้วยว่าไปไหนก็แค่บอกในเรื่องก็แค่กล่าวไว้ว่า หายตัวทิ้งไปอะไรประมาณนี้ก็เหลือแค่ไซโตะมิยาโกะถึงได้นี่ไงมีบทเด่นจนถึงตอนนี้เพราะว่าก็เป็นประธานบริษัทต่อมาทิ้งเมียเฉยเลยทิ้งเมียเรียกว่าทิ้งเมียให้ดูแลบริษัท ซึ่งก็ไม่ระบุอายุนะไม่รู้ว่า มิยาโกะเนี่ยอายุเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ดูแก่ขึ้นเลยยังสวย เหมือนเดิม ทั้งที่ก็อยู่ตั้งแต่อควารูบี้เพิ่งเกิดยันอควารูบี้อายุ16แล้ว แล้วก็ตัวละครอีกตัวนึงที่มีบท หลักๆก็แทบจะเป็นนางเอกเลยด้วยซ้ำนะอาริมะคานะจริงๆออกมาแล้วตอนแรกก็แหละตอนทารกแล้ว ก็ไม่ใช่ทารกหรอกก็เป็นเด็กอายุ 3-4 ขวบออกมาเจออควากับรูบี้ตั้งแต่แรกแล้วตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่แล้วก็พอโตมาก็ได้มาเจออีกรอบนึงก็ออกแนวนางเอกด้วยนะเพราะว่าก็มาชอบกับอควาเรียนโรงเรียนเดียวกันด้วยแต่ตอน2 3 4เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากมันแค่เป็นความ ก็มันเหมือนกับกำลังเริ่มดำเนินเรื่องอะกำลังเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวไงมันผมเลยแบบเริ่มเบื่อๆไปมันก็แผ่วไปบ้างอาควาก็แบบทำสืบพยายามจะหาทางเข้าวงการเพื่อแก้แค้นจะรู้ให้ได้ว่า ไอ้คนที่เกี่ยวข้องกับการตายของไอเนี่ยคือใครเรื่องมันจะประมาณนี้อยู่ไงเพราะว่าไอ้คนที่ฆ่าก็คือตายแล้วโดดตึก ฆ่าตัวตายไปแล้วก็จริงใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่เอาความสงสัยใครดูแล้วก็คงรู้แหละอาควาก็ตั้งข้อสงสัยมาว่าใครเป็นคนที่ให้ข้อมูลกับไอ้คนนี้ เพื่อที่รู้ที่อยู่ไอได้ไงและรู้ข้อมูลได้ไงว่าไอแอบมีลูกอะไรประมาณนี้แล้วก็พอมาดูตอนที่5แล้วเข้าสู่ตอนที่5เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าสนุกแล้วอ่ะความสนุกแล้วตั้งแต่อาความมาแสดงซีรีส์อะไรนะเรื่องรักจริงใจป่ะอันนี้ต้องขออภัยจำชื่อไม่ได้นะครับทั้งที่ก็เพิ่งดูไปเองแท้ๆก็เป็นซีรีส์ที่อาความแบบมาแสดง เป็นซีรีส์แบบไม่เชิงว่าจะแสดงรับบทบาทขนาดนั้นนะแต่ว่า มันเป็นซีรีส์แนวออกสารคดีแนวแบบถ่ายเรียวๆไปเลยดีกว่าเป็นถ่ายแบบเหมือนหาคู่ให้แบบเอานักแสดงเด็กอะ มาจับคู่กันมา จะรักกันจริงหรือจะไม่รักกันก็แล้วแต่นะตัวละครใหม่ก็โผล่มาก็ทำให้เรื่องราวเริ่มน่าสนใจขึ้นเด็ก6คนมาแสดงเรื่องนี้ก็อาควาคนหนึ่ง ผู้ชาย3หญิง3นะอาควาแล้วก็ผู้ชายอีก2คนซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วก็ช่างมันเถอะ มันไม่ได้มีบทบาทสำคัญอะไรมากมาย <laughs> ก็มีบทอยู่แหละก็ออกมาเยอะแล้วก็เป็นเพื่อนๆกันนั่นแหละแต่ว่า ผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็ช่างหัวมันเถอะนะ มันไม่ได้เด่นเท่าผู้หญิงเหมือนเรื่องนี้เอาจริงเรื่องนี้ไปมาเรื่องหญิงล้วนเหมือนกันนะตัวละครผู้ชายนี่เผื่อก็มีแค่อาควาตัวเดียวที่มีบทเด่นเลยด้วยซ้ำอ่ะที่เหลือมันก็โหผู้หญิงล้วนเลยเหมือนเป็นอนิเมะเกี่ยวกับหญิงเหมือนกันเพราะผู้หญิงอีก3คนก็ค่อนข้างจะ โดดบทเด่นคนที่โผล่มาตอนแรกซึมิยุกิน่าจะเป็นนางแบบคนนี้โผล่มาหน้าตาก็โอเคอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็ยังไม่ได้ผมก็ไม่ได้อะไรมากหรอกตอนแรกก็ทำเหมือนออกแนวจะเป็นร้ายๆด้วยนะผมก็คิดว่าจะเป็นตัวร้าย ไม่ร้ายอย่างนั้นนะหมายถึงว่าน่าจะแสบใช่ย่อยอะ แต่ไปมาสุดท้ายไอเด็ก6คนนี้ก็ก็แสดงด้วยกันก็เป็นเพื่อนกันนะก็ช่วยเหลือกันรักกันจริงใจกันไม่ได้มาแนวแบบ dark อะไรกันสักเท่าไหร่หรือว่าเสแสร้งอะไรต่อกันแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ร้ายอย่างที่คิดสรุปก็แบบก็ดีแหละก็จริงใจ กับเพื่อน แล้วก็อีกคนนึงคนนี้โอเคเลยน่ารักมากเป็นยูทูบเบอร์เมมโชคนในอนิเมะเป็นยูทูบเบอร์นะแล้วก็มาแสดงซีรีส์เรื่องนี้เมมโชซึ่ง ตอนแรกก็ เห็นแล้วแหละว่าน่ารักอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้าตาอะไรมากขนาดนั้นหรอกเพราะว่าผมไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเด็กพวกนี้จะมีบทบาทสำคัญอะไรกับเรื่อง คิดว่าเป็นตัวประกอบตอนแรกก็ยังไม่ได้ให้เข้าตาอะไรมากมายสำหรับเมมโชพอผ่านไปสักพักก็เนี่ยตอนที่5ตอนที่6มันก็จะเป็นช่วงของการถ่ายซีรีส์นี่แหละก็ถ่ายทำกันไปเป็นเรื่องก็เริ่มเข้มข้นไอ้คานะกับรูบี้เนี่ยอ๋อรูบี้ต้องบอกว่ารูบี้ได้ก็ได้เข้าวงไอดอลแล้วนะตั้งวงกับไซโตะมิยาโกะก็แบบมาเปิดวง ตั้งชื่อวงเดิมเลย กับวงแม่ของแม่ตัวเองก็ บีโคมาจิแต่ยังมีสมาชิกแค่2คนอยู่ก็คือ โฮชิโนะรูบี้กับคานะซึ่งก็นั่นแหละ2คนนี้ก็บทค่อนข้างหายไปเลยในช่วงตอนที่6 7 8 ประมาณแถวๆนี้แหละเพราะว่าก็มาเน้นที่ซีรีส์ของอาควายูกิดูจะเด่นที่สุดแล้วก็ โอเคคนสุดท้ายเลย ไม่ได้ลืมไม่พูดถึงไม่ได้แล้วคนที่ผมชอบที่สุดเลย แล้วก็ประมาณกลายเป็นว่าผมเป็นตกหลุมรักที่สุดในเรื่องแล้วด้วยก็คือน้อง คุโรคาวะอากาเนะ ก็เหมือนในเนื้อเรื่องเลยในเนื้อเรื่องตอนแสดงซีรีส์เขาทำให้ บทของอาคาเนะเนี่ยเหมือนจะไม่เด่นไม่ได้เอา เข้ากล้องมากมายอะไรประมาณเนี้ยไม่เอาเป็นตัวชูเช่นเดียวกับส่งผลกระทบต่อเรื่องจริงก็คือเราดูเนี่ย ตอนแรกอาคาเนะก็ไม่ได้เข้าตาเรามากเลยเงียบหายไปเลยแต่พอดูต่อมาไปมาเอ้า กลายเป็นว่า มี story มากที่สุดกว่าใครในนี้เลยด้วยซ้ำมากกว่าอาคาในช่วงตอนนั้นอีกด้วยเพราะว่าแบบเหมือนเป็นคนแบบพยายามอ่ะแล้วผมก็ผมหลงรักเลยเพราะอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าผมชอบผู้หญิง แบบว่าแนวอย่างเงี้ยแหละถ้าเกิดดูแบบเรียบร้อยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเขาน่าสงสารมากเลยอ่ะเพราะว่า ในเรื่องนี้อาคาเนะพยายาม จะเด่นให้ได้ตั้งใจ ฝึกซ้อมตั้งใจจะแสดงให้ดีแต่มันก็ว่าทางรายการไม่ยอมแบบชูเขาอะไรประมาณนั้น แล้วก็พยายามไปพยายามมาอย่างเงี้ย พยายามสุดๆจน โชคร้ายจัดๆเลยอ่ะเล็บเนี่ยยาวๆไปเกี่ยวโดนหน้าของยูกิซึ่งยูกิเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนอาจจะเป็นถ้าพูดก็คือในเรื่องน่ะให้เป็นดาวเด่นในซีรีส์ในรายการเรื่องนี้เลยแล้วกันโอ้โหคนด่าเลยอ่ะ ด่าอาคาเนะยับเลยว่าแบบตั้งใจทำร้ายยูกิอย่างเงี้ย แล้วยูกิก็ กอด พอปิดกล้องอย่างเงี้ยยูกิกอดสุดท้ายตอนนี้แหละคือตอนที่เราได้รู้ตอนแรกว่าธาตุแท้ของยูกิว่าไม่ได้มีอะไร คือก็เป็นคนที่จริงใจ กับเพื่อนก็ ไม่ได้ร้ายอย่างที่คิด <laughs> แต่ว่าทางรายการกลับไม่เอาฉากนี้ไปลงไงคนก็ ถล่มด่าแบบผมไม่เข้าใจนะเรื่องนี้มันก็ต้องบอกว่า จะว่า dark ก็ dark แหละแต่ว่า มันก็แค่เป็นความ real ของเรื่องนี้นั่นแหละตามความจริงโลกความจริงมันก็เป็นแบบนี้แหละ โซเชียลก็แรงแบบนี้จริงๆในเรื่องจริงซึ่งก็เข้าใจได้นะแต่ผมแค่อย่างเรื่องจริงอย่างเงี้ยมันอาจจะมีเรื่องสมเหตุสมผลมากพออาจจะต้องทำอะไรจริงๆแล้วก็มีเรื่องไงมันเป็นเรื่องที่มีน้ำหนัก แล้วคนเกลียดอยู่แล้วเขาก็ไปเติมไฟ ทัวร์ลงเข้าไปอย่างงี้ใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้ในความที่เป็นคนดังอะแล้วโซเชียลก็ถล่มแต่ว่าผมต้องบอกว่า เหตุการณ์ในอนิเมะอันเนี้ยมันไม่ค่อยสมเหตุเท่าไหร่เลยอะที่แบบ ทำไม น้องอาคาเนะต้องมาโดนขนาดเนี้ย เพียงแค่ก็ไม่ได้ตั้งใจเองอะเอาแบบแค่เล็บเผลอไปบาดแก้มเพื่อนนักแสดงอีกคนน่ะ แล้วต้องโดนแบบคุณด่ากันแรงมากเลยนะ ถ้าใครดูก็รู้แล้วแหละ ด่ากันแรงจะกลับเข้าไปฆ่าพ่อแม่ใครอ่ะ คือผมหลงรักเลยอ่ะผมก็สงสารมากๆเลยจริงๆอ่ะแล้วเขาก็ยังเด็กอยู่เลย ต้องมาเจอเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่รับไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เลยอ่ะผมไม่แปลกใจเลยที่เขาคิดจะฆ่าตัวตายในตอนเวลาต่อมาขึ้นไปที่สะพานลอยผมตกใจมากเลยอ่ะผมไม่อยากให้ทำเลย ผมนั่งดูนะผมบอกอย่างนี้เลยผม react เลยให้ดูเลยอ่ะผมแบบอย่างเงี้ย ผมนั่งดูตอนนั้นนะผมแบบอารมณ์ตอนนั้นผมแบบ เอาว่าตอนที่มันเป็นเหตุการณ์เรื่องของน้องอาคาเนะเนี่ยผม ผมก็หดหู่ใจอยู่แล้วนะผมทำหน้าแบบผมนั่งดูแบบหน้าบูดเลยอะ นั่งดูหน้าบูดผมก็สงสารมากจริงๆมาตลอดอยู่แล้วแล้วพอยิ่งฉากที่จะฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยผมภาวนาผมแบบนั่งดูผมก็ส่ายหน้าอย่างงี้นะผมแบบส่ายหน้า ลุ้นอะอย่านะอย่านะอย่าฆ่าอย่าโดนนะถามว่าปกติเวลาเราดูหนังเนี่ย ตัวละครเด่นตัวละครเอกอะไรเงี้ยเรารู้แก่ใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าไม่ตายหรอกไม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้มันไม่ใช่ เพราะว่าต้องบอกว่าอาคาเนะเนี่ย เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเป็นตัวละครที่มีบทเด่นไหม ไม่ใช่นางเอกแต่แรกด้วยซ้ำต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่แค่โผล่มากลางเรื่องแล้วกันเพราะงั้นน่ะถ้าหากว่าจะทำให้ตายอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะเพราะงั้นน่ะในสมองตอนนั้นผมไม่มีความมั่นใจเลย ว่าน้องจะรอดไหมมันก้ำกึ่งมากๆมัน 50-50 มากๆถ้าจะตายก็เป็นไปได้เลยแหละแต่ถ้า ตามปกติเท่าที่เดาอีกแบบนึงก็คือ ไม่ตายแน่นอนแหละก็มีแบบไม่ตายก็คิดว่า มีคนช่วยทันแหละ ไม่โดดหรอก อะไรอย่างนี้แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละมัน 50-50 เลยมันเป็นไปได้เลยที่ จะทำให้ตายก็เป็นไปได้อยู่แต่สุดท้ายก็ไม่ตายนั่นแหละแล้วคนที่มาช่วยก็ตามคาดเลยที่ผมคิดไว้ถ้าจะมีใครมาช่วยสักคนก็จริงๆอความารินของเรานะครับ พระเอกของเราซึ่งหวาดเสียวไปหน่อยนะการมาช่วยเพราะว่าเกือบจะโดดไปแล้วแล้วผมคิดแล้วว่าโดด ผมตกใจไปแล้วอ่ะผมแบบอุ้ยโดดจริงเหรอผม พอตอนที่ก้าวขาไปอย่างเงี้ยผมคิดว่าอ้าวไปจริงเหรอเรียบร้อยเหรอ แต่สุดท้ายมาฉุดเอาไว้อย่างงี้ปกติอ่ะการฆ่าตัวตายในหนังเวลาที่มาช่วยเราจะเห็นต้องเรียกใช่ไหมแบบกำลังจะโดดเงี้ยก็วิ่งวิ่งมาทันเลยว่าเฮ้ย ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันจะเรียกก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ โดดไปแล้วไงก็เลย ตกใจยันวินาทีสุดท้าย นั่นแหละก็ประมาณนี้ก็รอดชีวิตมาได้แล้วก็เรื่องจบไปแล้วก็มาฟื้นฟูสภาพจิตใจก็เป็นข่าวด้วยแล้วก็ฟื้นฟูสภาพจิตใจแล้วก็ ยังมีความมุ่งมั่นต่ออีกโอ้ยังไม่ล้มเลิกความพยายามเนี่ยนับถือใจเลยจริงๆอ่ะผมรักเลยก็จะแสดงเรื่องนี้ต่อและนี่ ก็เห็นความสัมพันธ์ของเพื่อนนักแสดงเรื่องนี้ด้วยกันเด็กๆที่แสดงด้วยกันเนี่ยว่าทุกคนจริงใจต่อกันจริงๆเพราะว่าทุกคนพยายามช่วยอากาเนะกันหมดเลยเด็กอีก5คนร่วมมือกันช่วยอากาเนะสุดๆพยายามแบบผลักดันให้รายการเนี่ยเอาทั้งอควาเนี่ยเอาคลิปเอาอะไรมาตัดต่อเอาภาพมาให้เห็นจากที่ทางรายการไม่ได้เอาออกฉายอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะก็คือเอามาให้คนได้เห็น เท่านั้นก็ เปลี่ยนใจคนได้ ก็ทำให้กระแสดีขึ้นก็ช่วยอาคาเนะให้กลับมาได้พอทีนี้ฟื้นตัวฟื้นสภาพจิตใจเสร็จอะไรอย่างงี้กลับมาแสดงเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยอาคาเนะก็มีการคุยกันระหว่างยูกิกับเมมโชแล้วอควาก็นั่งฟังด้วยแล้วอควาก็แบบเผลอพูดไปไงว่า ผู้หญิงที่อควาชอบเป็นยังไงอควาก็ พูดไปเป็นไอทั้งหมดเลยซึ่งพวกนี้ก็จับกันได้ว่าเฮ้ยมันเป็นไออาคาเนะก็เขาเป็นนักแสดงอาชีพเขาเป็นนักแสดงแบบฝีมือดีเลยไงเป็นเด็กที่อาจารย์เรื่องนั้นนักแสดงไงในเรื่องมันเป็นบทอย่างนั้นนะ ก็เลยไป ศึกษากับการจะรับบทเป็นไอแล้วก็ กลับมาแสดงมาเป็นไอเลย อาควาตกใจเลยอาควาทึ่งอาควานึกถึงไอเลยอ่ะในฉากนั้นซึ่งไม่ได้แค่ บุคลิกหรือว่า นิสัยอะไรที่ทำให้เป็นไออย่างเดียวนะเพราะว่าดวงตาของเขาก็เป็น ตาดวงดาวแบบไอแบบโฮชิโนะเพราะว่าครอบครัวโฮชิโนะเนี่ยอาควากับรูบี้ก็ได้ดวงดาวเป็นตาเป็นรูปตามาเหมือนกันแต่ว่ามีแค่ข้างเดียวนะคือไอจะมีสองข้างใช่ไหมแต่ว่าอาควากับรูบี้ก็จะมีแค่ข้างเดียวแบ่งกันคนละข้างอาควาจะเป็นตาขวาส่วนรูบี้จะเป็นตาข้างซ้ายทีนี้อาคาเนะมีดวงดาวเปล่งประกายอยู่ในตาด้วยมันก็เหมือนอาควาจะชอบแต่สรุปแล้วมันก็ไม่ใช่จริงๆอาควาผมว่ายังไงก็คู่กับคู่คานะนั่นแหละจริงๆคานะก็น่าจะได้กับอาควานั่นแหละอันนี้ จูบกันด้วยนะเพราะว่าในซีรีส์ตอนสุดท้ายมีจูบกันด้วย <laughs> จูบกันแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ถ้าใครดูมันก็รู้นั่นแหละอาควาก็แบบมันก็หนังมันก็เฉลยอยู่แล้วพูดอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกของอาควาในแบบนั้นยังไงอาควาก็ชอบแค่คานะชอบคานะจริงๆแหละดูแล้วอะแต่อาคาเนะก็ดูชอบอาควานะใช่ก็ประมาณนี้ก็เรื่องของอาคาเนะพอจบลงไปไม่มีอะไรมากก็ ต่อมา คนนี้เหมือนจะบท ไม่ได้ให้เด่นตั้งแต่แรกก็คือเมมโชที่เป็นยูทูบเบอร์แต่ไปมาพอแสดงซีรีส์เรื่องนี้จบเนี่ย ตอนที่ยังเป็นเรื่องราวในเหตุการณ์ที่ถ่ายรายการรัก ไอ้รักใจจริงใจเนี่ยกันเนี่ยเมมโชไม่ได้เด่นเลยนะแต่พอจบเรื่องนี้ปุ๊บเมมโชกลายเป็นมีบทเด่นเฉยเลยและซึ่งน่าจะมีบทยาวๆในอนาคตแน่นอนเป็นตัวละครสำคัญเพราะว่าอยากเป็นไอดอลแล้วก็มาร่วมวงกับคานะกับโฮชิโนะรูบี้ร่วมวงกันเลยกลายเป็นว่าวงมี3คนก็มาเล่าเป็นเรื่องราวของพวกนี้ต่อเลยกลายเป็นมีบทแล้วก็มานอนมาอยู่กันมาซ้อมด้วยกันเลยมาคุณมิยาโกะก็รับเข้ามาด้วยซึ่งฉากนี้ก็ทำให้เป็นฉากที่ได้รู้อายุจริงๆของเมมโช ซึ่งโกงอายุมาโกงแบบโกงจัดๆเลยอะอะไรก็จะขนาดนั้นอายุ25แต่อายุที่โกหกมาตอนแรกอะบอกว่าอายุ18โกงไป7ปี ซึ่งใน25เนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรหรอกแต่ว่าอันนี้ตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนนะว่าเราพูดถึงในความที่ถ้าเป็นไอดอลอะ แล้วก็ต้องพูดถึงตัวละครอื่นๆในเรื่องนี้มีแต่เด็กๆทั้งนั้นใช่ไหมล่ะอายุไม่เกิน20ปีเป็นเด็กมัธยมปลายอย่างอาควารูบี้เนี่ยอายุแค่16เองเพิ่งขึ้นม.ปลายปีแรกนั่นแหละแต่เมมโชเนี่ยมันหลอกว่าตัวเองอยู่ม.ปลาย อายุ18อย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอายุ25มันก็แก่กว่าพวกนี้ไปเยอะมากก็ เรียกได้ว่าแก่กว่าอาควากับรูบี้9ปีเลยนะ แต่ว่า ไม่ได้ดูโตเลยอ่ะ เพราะว่าตัวก็เล็กด้วยแล้วก็หน้าตาก็น่ารักเป็นเด็กอยู่เลยก็ไม่แปลกที่จะโกงได้อะถ้านึกถึงความเป็นจริงแล้วถ้าจะมีใครเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ก็เป็นฉากตลกตลกฉากหนึ่งเป็นฉากเซอร์ไพรส์ทั้งคนดูแล้วก็ทั้งตัวละครในการ์ตูน ว่าโหโกงอายุมึงโกงอะไรขนาดนี้ครับ <laughs> แต่ว่าน่ารักอ่ะคือ ก็ถูกใจผมมีคนนึงแล้วอ่ะอันนี้สูสีพอๆกับอาคาเนะนะคือผมว่าผมน่าชอบตอนเนี้ยที่ผมโดนกินใจโดนได้ใจไป ผมไปในเรื่องนี้ตอนนี้ หลังจากดูซีซั่น1จบเนี่ยกลายเป็นว่าคือเมมโจกับอาคาเนะนะ ทั้งที่ตัวละครที่เป็นหลักๆอย่างโฮชิโนะไอตายไปแล้วไงตั้งแต่ตอนแรก กับตอนแรก main ผมก็จะเป็นรูบี้โฮชิโนะรูบี้อย่างเงี้ยกลายเป็นว่ารูบี้ตกกระป๋องไปเลยนะครับผมมาเจอ2คนนี้ขึ้นมาเพราะว่าที่คาดผมเขาจะแบบมีหูด้วยนะแล้วก็มีเขี้ยวด้วยเวลายิ้มหรือว่า เวลาอ้าปากอย่างเงี้ยจะเห็นว่าเป็นเขี้ยวเลย ก็แบบมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์ ที่ทำให้น่าจดจำแล้วก็ได้มาเป็นไอดอลคู่กับคานะและก็รูบี้สุดท้ายทุกคนก็ฝึกซ้อมกันแล้วก็ได้ไปแสดงในงานใหญ่งานนึงก็มาแสดงกันแล้วก็ เกิดเลยเปล่งประกายได้เฉิดฉายกันทั้งมีแค่3คนก็ไม่รู้ในอนาคตจะมีใครมาหรือตัวละครไหนมาเพิ่มสมาชิกในวงอีกไหมนะแต่เป็นว่าปัจจุบันนี้นะที่จบซีซั่น1ก็มี3คนนี้ แล้วก็จบท้ายเรื่องตอนสุดท้ายด้วยการที่ คุโรคาวะอาคาเนะกับ อาริมะคานะก็จะได้แสดงหนังร่วมกับโฮชิโนะอความารีนเป็นรักสามเศร้าทั้งเรื่องจริงแล้วก็ จะในหนังที่จะแสดงกันด้วย แล้วก็จบเพียงเท่านั้นในซีซั่นแรกโหทำให้อยากดูต่อเลยอ่ะนั่นแหละแต่ผมชอบมากๆจริงๆอ่ะผม วันนี้ต้องบอกแล้วว่าผมอาจจะพูดถึง คุโรคาวะอาคาเนะเยอะหน่อยกว่าตัวละครไหนนะเพราะว่าผม หลงรักตัวละครนี้มากๆผมชอบมากๆแล้วก็มันมี story แบบน่าสงสารมากๆจริงๆอ่ะผมชอบ มากๆเลยอ่ะแล้วผมสงสารด้วย ผมอินกับบทของตัวละครนี้ที่สุดแล้วนะต้องบอกเลยที่ผมดูมาทั้งหมดเนี่ยตัวละครนี้ผมเข้าถึงมากที่สุดแล้วอ่ะ จริงๆก็เชียร์อยากให้ คู่กับอาควาอยากให้เป็นนางเอกไง แต่ว่าโหดูทรงยังไงมันก็เป็นคานะนั่นแหละคานะก็มีบทมาก่อน มากกว่า ก็ยอมไปไม่เป็นไรแต่ ยังไงก็ ติดตามตัวละครนี้ต่อไปแล้วกันถือว่าเป็นตัวละครโปรดผมในอนิเมะเรื่องนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคุโรคาวะอาคาเนะ โอเคก็ไม่รู้ซีซั่น2จะมาเมื่อไหร่นะแต่หวังว่าจะไม่นานมากเพราะว่าอันนี้ต้องบอกเลยยอมรับตรงว่าผมยังไม่ได้ติดตามข่าวยังไม่ได้ดู ข่าวคราว อะไรแม้แต่นิดแม้แต่น้อย ก็เพราะงั้นขอให้ มีแค่2ซีซั่นแล้วกันนะก็คือซีซั่นหน้าขอให้จบเลยแล้วกันขี้เกียจ ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้มันมีเยอะนะคือถ้ามีเยอะมันก็ดีแหละแต่ว่า มีเยอะต้องรอผมไม่อยากรอไงผมอยากดูให้มันจบๆทีเดียวอ่ะผมพอผมชอบอะไรแล้วผมอยากดู จะแย่อยู่แล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นผมก็ขอให้ผมไม่ต้องติดตามนานไปจน ผมแก่แล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยแบบดูดิไททันอ่ะเป็น10 ปีแล้วเห็นปะล่ะ นี่ก็ยังไม่จบเลยนะไททันเราก็ ไททันตอน ซีซั่นแรกฉายเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะอันนี้ก็คือครบรอบ10 ปีพอดีใช่ไหมแล้วก็ยังไม่จบด้วยซ้ำปลายปีนี้ก็รอ part สุดท้ายอีกอ่ะ ก็ขอให้ไม่เป็นอย่างนี้นะ คือขอให้ในเรื่องน้อยกว่านะจะได้ไม่ต้องติดตามรอนานๆขนาดนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ พักลบจากภาพยนตร์ <laughs> มาก่อนมารีวิวอนิเมะกันบ้างนะครับ อ๋อผมลืมให้คะแนนครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า มาอัดเสียงเพิ่มเอาที่หลังนะตอนถ่ายไปแล้วเพิ่งมานึกได้ <laughs> ก็9 เต็ม 10ไปเลยครับไม่มีที่ติ เป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่มาอยู่ในดวงใจผม ก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ต่อนะครับผมเองก็รอเลยเหมือนกันนะครับอยากรู้แล้วเนี่ย คือแต่แปลกนะไม่เคยเห็นโมเดลหรือ figure ของ เรื่องนี้เลยทั้งที่ดังมากดังทั้งเพลงดังทั้ง ตัวอนิเมะเนี่ยแต่ว่าโมเดลไม่เคยเห็นมีขายโมเดล figure ยังไม่เคยเห็นในไทยอ่ะ ได้ใจผมไปแล้วสำหรับ Oshi no ko เกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับก็ประมาณนี้รีวิว กันอาจจะยาวหน่อยเพราะว่า spoil แล้วก็ โหมันตั้ง11ตอนนะแล้วผมรีวิวรวบเลยไงรีวิวรวบหมดทุกตอนเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าคร่าวๆแล้วกันพูดความรู้สึกแบบคุยกันแบบบ้านๆระบายความรู้สึกกันมากกว่ามาแชร์ความรู้สึกกันประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิว Oshi no ko เกิดใหม่เป็นลูกโอชิอนิเมะในไม่กี่เรื่องที่ผมดูที่ผมชอบ สำหรับนี้ก็คงต้องประมาณนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
難しいこと考えるよりももっとスイートな愛を感じてたいの。いいも悪いも見た目じゃね。
見た目じゃね？
おとなしいそ。